โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาที่ อำเภอลำนาราย ตอนนี้ก็อยู่ลำนารายแล้วแล้วก็อยู่ที่อะไรวะจังหวัดอะไรวะลพบุรีวันนี้ก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าผมกะว่าจะถึงลูกค้าเนี่ยบ่ายโมงแต่ผมเดินทางมาถึงลพบุรีเนี่ยห้าโมงเย็น
<laughs> ผมลำอยู่ครับผมลำอยู่
เออ เพราะว่ามีปัญหาหน่อยนึงรถคลัตช์เสียเป็นไงคันนี้เดี๋ยวเอาคันนี้ก่อน
วิ่งดีครับชิวๆเลย
ฮะ
ความรุ่งความร้อนปกติเลยครับ
ความร้อนปกติ
ครับผม
นี่ คันนี้จัดส่งอ่าที่ คลองหนึ่งคลองหนึ่ง คันนี้จัดส่งคลองหนึ่งครับ ความร้อนปกติแล้วคันนี้ล่ะครับคันแดงคันแดงเป็นไง
โอ้คันแดงก็ไม่แพ้กันครับขับดีมากครับความร้อนปกติ
ฮะ ผมก็มากันสองสามคัน ตอนนี้ก็ผมอยู่ลำนารายแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะไปส่งปลายทาง ฮะ
เปื้อนชิวเลย
มันเป็นไง
มันเปื้อนเฉยๆครับ
ฝนตกตลอดทาง ฝนตกตลอดทางครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนตอนนี้ก็อยู่ที่ลำนารายนะครับจังหวัดลพบุรี นะฮะเดี๋ยวขอพักรถสักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะจะนัดส่งรถเนี่ยก็จะประมาณอ่า ประมาณบ่ายโมงแต่ว่าคันนี้น้ำมันคลัตช์แห้งคันสีเทาอ่ะแล้วก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ปลายทางเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ที่ไหนอะ คลองหนึ่ง
รังสิต
คลองหนึ่งรังสิต
คลองหนึ่ง ครับ
ตอนนี้ผมเอารถมาส่งแล้ว อี สามหก ขายให้รุ่นพี่ที่น่ารัก <laughs> โอ้รถเยอะมาก เมื่อกี้ไปดูรถเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูโอกาสหน้าแล้วกัน ตอนนี้ผมเอารถคันนี้มาส่งแล้ว แล้วก็พี่เขาขอไม่ออกสื่อแล้วกัน ตอนนี้ถึงละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมส่งคันนี้ โอเค มันมืดมันมืดไม่เป็นไรครับ ฮัลโหล ตอนนี้นะครับก็ถึงหมู่บ้านอะไรเนี่ย ภูมิลม นะครับ ตอนนี้อยู่น่าจะอยู่คลองห้า เมื่อวานส่ง อี สามหก คันสีเทาเรียบร้อย ตอนนี้คันสีแดง เดินทางมาพักหนึ่งคืน เดี๋ยวดูสภาพเครื่องก่อน นี่ครับ ถึงแล้วเรียบร้อย รถเครื่องยังนิ่งอยู่นะ ก็จะเลอะๆหน่อยเพราะว่าฝนตกตลอดทางเลย รถเลอะมาก นะฮะ มาสองคันเมื่อวานนี้ส่งไปแล้ว ลูกค้าไม่ขอออกสื่อ แต่คันนี้เดินทางมาถึงละเรียบร้อย เดี๋ยวให้ลูกค้าตรวจสอบรถก่อนนะครับ พอดีเดินทางมาก็ตั้งแต่หล่มสักนอนคืนหนึ่งส่งรถก่อน ส่งคันสีเทาก่อนครับ อ่าลูกค้าติดตั้งที่ชาร์จแบตมาครับ
ที่เสียบชาร์จเนาะ
ใช่ครับ
สองตัว
ใช่อ่าใช่ครับแต่อันนี้คือ
ครับ
ตรงนี้จุดบุหรี่
อ๋อนี่จุดบุหรี่
มันจริงๆมัน อ๋อเอออันนี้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 
อ๋อเป็นเป็นยู เอส บี
ยู เอส บี ครับ
เป็นหัวธรรมดา
ใช่ครับ
นี่สวิตช์อยู่นี่
ใช่ครับ ร้อนอะไรปกติครับ ขับไกล หายห่วง
โอ้ถ้าขึ้นภูทับเบิกได้ไปพิษณุโลกได้วิ่งวันนี้ได้โอเค
<laughs> โอ้สบาย ขับสบาย แต่ลูกค้าก็ต้องไปเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆครับรายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ
ครับ แต่รถติ๊กเกอร์ก็ยังครบหมดครับ ตามรายงาน อันนี้คำแท้นะครับ
ทางแท้ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยฮะ มันจะมีอ่า
อ่า
code number อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ครับ
พันแปดเบนซินใช้เติมอะไร
อ่าเก้าหนึ่งเก้าห้าครับ
เติม อี เก้าห้า ดีกว่าไหม
E อ่าเก้าเก้าห้าได้ ผมเติมเก้าห้ามาเลยวิ่งมาเลยตลอด
อีเก้าห้า หรือเก้าห้า
มันเป็น
ธรรมดา
เบนซินเก้าห้าธรรมดา
เบนซินเก้าห้าตัวแพงสุดเหรอ
อ่าตั้งแต่เก้า
ตัวเหลือง
เก้าหนึ่ง เก้าห้าเบนซินเติมได้ครับ
อันนี้เติมเติมอะไร
ผมเติมเก้าห้า
เบนซินเก้าห้าเลย
ใช่ครับ
ไม่ใช่ อี เก้าห้า นะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
อ๋อ
ครับ เติมเก้าห้าวิ่งมาเลย
โอเค
โอเค
จงกระจกฉีดน้ำที่ปัดน้ำฝนฉีดน้ำฝน
อ่า ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ครับ ครับผม กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ข้างใน เดี๋ยวส่งรถลูกค้า เดี๋ยวให้ลูกค้าตรวจสอบกันครับ ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับค้าบอกว่าไงนะ เอฟ ซี พี่เอก
นอ เอฟ ซี ช่างเอกช่างเอกจะได้ไปถอนเบียร์กันอยู่ผ่านไปทางนั้นเดี๋ยวไปกินขนมจีนด้วย
<laughs> โอเคครับวันนี้นะครับผมก็ส่งรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค
<laughs> ก็ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อะไรนะฮะคลองห้าใช่ไหมครับ
คลองห้าครับ
ครับจัดส่ง บี เอ็ม คันนี้ สามหนึ่งแปด ไอ เอ ได้ลองขึ้นทับเบิกเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็เป็น เอฟ ซี จาก YouTube ด้วยช่อง หนึ่งหกแปด Channel ครับ ยังไงต้องขอบคุณลูกค้าด้วยครับ
ครับผมคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับอ่าเรื่องการรีวิวแล้วก็รายงานตามสภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดยอดครับชอบชอบเห็นตั้งแต่ทางช่างเอกรีวิวช่างโต้งรีวิวแล้ว
ครับ ครับ
ขึ้นภูทับเบิกกินกาแฟกันละ
<laughs>
แน่นอนครับแล้วก็ให้จัดส่งจากนู่นมาเลยขับมาเลย
สี่ร้อยกว่าโล
ไม่ไม่ต้องถามกันมากผมยังไม่ลองขับเลย แต่เห็นแล้วผมว่าไม่ต้องคิดมากอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ
นะซื้อได้เลย
ก็ผมก็รายงานตรงเนาะ
ครับผมทุกอย่างตรงหมดครับตรงปกหมดเลย
ตรงปกไหมครับ ตรงปกหมดเลยใช่ไหมครับ คันนี้รู้สึกว่าจะคุ้มมาก ก็จะมี body รอบตัวตัวรถเนี่ยก็จะมีอ่าอะไรนะชุดแต่ง
ครับ
M กระจกทรง M ล้อเป็นตรงรุ่นของ อี เก้าสิบ ขอบ สิบแปด ทรง M เลย M หมดทั้งคัน แล้วก็คิ้วข้างเนี่ย M หมดนะครับ เครื่องก็จะเป็น เอ็ม สี่สิบสาม ด้วยเป็นตัวใหม่ เป็นเครื่องที่ตัวเขาเล่นกันเลย นิยมกันเลย
ครับ
เพราะว่าเครื่องตัวนี้ไม่มีปัญหาไม่เหมือน เอ็ม สี่สิบ ครับแล้วก็แรงด้วยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทริปส่งรถนะครับสองคันสีเทา
โอเค
เมื่อวานผมส่งแล้วเรียบร้อยลูกค้าไม่อยากออกสื่อ ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ จากคลองหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่ที่น่ารักแล้วกัน ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ยินดีที่จะอุดหนุนผมตั้งแต่อำเภอลมสัก
ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าเคสนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
คุณครับคุณครับคุณทีมงานมากครับ
ครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
คุณครับ